นายเคยมีเซ็กไหม
พี่อะรอวายมานานแล้วนะ
เราอยากอยู่คนเดียวอะ นายไม่ต้องมาหาเราแล้วนะ
ไหนว่าเล่นๆไง แหมผูกพันนะดิ
ช่วยด้วย โอ๊ยเจ็บ แล้วนี่นายเป็นใคร นายมาจากไหน
ทำไมเราจำอะไรไม่ได้เลยนะ
วายอยากโดนข่มขืนครับพี่
มึงปล่อยกูนะเว้ย ปล่อย
อะไรที่ทำให้นายมีความสุขได้ เราจะทำทุกอย่าง